สวัสดีครับผม เลิกการเลิกงานมาก็มากินข้าวแลงนำกันครับผม วันนี้ก็ได้ข้าวผัดครับผม ผัดเองครับผม ผัดง่ายๆครับผม <laughs> มาครับผมกินข้าวแลงนำกันแซ่บๆ ได้ข้าวผัดครับผม อาจจะบ่แม่นสูตรเด็ดเนาะครับเนาะ มือใหม่หัดเฮ็ดเบิ่งครับผม เลิกการเลิกงานมากินข้าวกันเนาะครับเนาะ ข้าวผัดกุ้งครับผม เครื่องมีบ่ครบปานใดครับมื้อนี้ <laughs> ก็ ข้าวผัดกุ้งครับผม มามามากินข้าวกันครับ ฝากติดตามช่องยูทูบด้วยนะครับเด้อ หาอยู่หากินไปมื้อๆ สวัสดีครับ